ฮัลโหล v อ r y o บ e สวัสดีค่ะทุกคนในวีดีโอคลิปนี้นะคะก็จะเป็น EP4 City Vocabulary for Grade 3 50คำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถม,มศึกษาปีที่3โดยค,คุณครูสายฝนแสนคำเข้าม,มาฟังแล้วก็ถูกพูดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ If you are ready, let's get started Say, say พูด School โรงเรียน she she l a u n c h e r Singapore Singapore ประเทศสิงคโปร์ slim slim ยาวเรียวผอมบาง student student นักเรียนนักศึกษา paper paper กระดาษ speaker speaker เครื่องขยายเสียง Summary Summary สรุป Surname Surname นามสกุล Teacher Teacher ผู้สอน Telephone number Telephone number เบอร์โทรศัพท์ Thailand Thailand ประเทศไทยสิ่งสิ่งสิ่งของ this this นี่นี้ those those เหล่านั้น Topic, topic, หัวข้อการสนทนา try try พยายาม the U S A the U S A ประเทศสหรัฐอเมริกา very very มา welcome back welcome back ยินดีต้อนรับการกลับมา well well อย่างดี where where ที่ไหน w o r d w o r d o คำ you you คุณท่าน your your ของคุณ a lot of a lot of มากมาย after after หลังจาก bad bad ไม่ดีเลว banana banana กล้วย bank bank ธนาคาระลิง bread bread ขนมปัง breakfast breakfast อาหารมื้อเช้า Camp ing, camping camping ค่ายพักแรม candy Candy ลูกกวาด c h e r r y Cherry ต้นเชอร์รี่ผลเชอร์รี่ u t c h o c o t a t e Donut d o o u t t h o c o l a โดนัทช็อกโกแลตกาแฟกาแฟครอสครอสรูปกาดบาด d ด d แดนคุณพ่อดินเนอร์ดินเน อาหารมื้อเย็น drink, drink, ดืม่ม eat, eat, กินรับประทาน extra, extra, พิเศษ family, family, ครอบครัว fish, fish, ปลาเนื้อปลา for, for, สำหรับเพื่อ fried rice, fried rice, ข้าวผัด fruit fruit ผลไม้ great great ดีมากยิ่งใหญ่ thank you for watching